เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยหก บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป นะครับ สามารถที่จะดูได้นะครับว่าเงินบำนาญชราภาพของคุณนะครับได้รับประมาณเท่าไหร่นะปัจจุบันนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ ปีเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณกันครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เท่ากับ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เท่ากับ สองพันหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบ แปดสิบเก้า บาท เป็นเงินบำนาญที่ที่คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ในกรณีนะครับ ส่งครบ สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เพราะ เพราะ สิบห้า ปีจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่คุณตลอดชีวิตนั่นเอง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยนะครับ มาจาก หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ เอา หกสิบ เดือนสุดท้ายมาบวกกันและหารด้วย หกสิบ นั่นเอง ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ซึ่งในตารางนี้จะเป็นจำนวนปีอื่นๆนะครับ ในกรณีที่เราส่งเงินสมทบนะครับ มานะครบตามจำนวนปีอื่นๆ อย่างเช่นส่ง สามสิบสี่ ปีได้ สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ส่ง สามสิบสาม ปีได้ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ส่ง สามสิบสอง ปีได้ สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้ สามพันห้าร้อยสอง ส่ง สามสิบ ปีได้ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ สามพันสองร้อยสี่ ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สามพันยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ สองพันเก้าร้อยห้า บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สองพันสามร้อยแปด ส่ง ยี่สิบ ปีได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ นี่คือตัวอย่างนะ ลองดู ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอต เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ บำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปีหกห้านะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับเก้าร้อยบาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสามสามเก้า ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ